วันนี้ขอนำเสนอดีดที่แรงที่สุด ดีดที่เร็วที่สุด ดีดที่ทีมอื่นตามไม่ทันแน่นอน นั่นก็คือทีมนิวคาสเซิลได้นักเตะใหม่ชื่อซานโตโตนาลีได้มาจากเอซีมิลานเล่นเป็นกองกลางและติดทีมชาติอิตาลี ค่าตัวประมาณ 70 ล้านยูโร หรือประมาณ 63 ล้านปอนด์ เอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลมีกองกลางให้เลือกมากขึ้น เชลซีได้นักเตะใหม่ชื่อนิโคลัสแจ็กสัน ค่าตัวประมาณ 35 ล้านยูโร นักเตะคนนี้ฝีเท้าดี เมื่อมีคนเข้าก็ต้องมีคนออก คายฮาเวิร์ดย้ายไปอยู่อาร์เซนอล ค่าตัว 65 ล้านปอนด์เช่นกัน นักเตะอีกคนหนึ่งของเชลซีที่ออกไป มาเตโอ โควาซิช ย้ายไปอยู่แมนซิตี้ ค่าตัว 25 ล้านปอนด์บวกโบนัสอีก 5 ล้านปอนด์ ทีมดอร์ทมุนด์จากเยอรมันสนใจในคอนเนอร์ กาลาเกอร์ เช่นกัน เป็นนักเตะเชลซี แมนยูสนใจนายทวารอินเตอร์ อังเดโอนาน่า คนนี้น่าจะอยู่แมนยูหรือเปล่าในอนาคตต้องตาม เรอัลมาดริดหวังดึงซาบี้ อลองโซมาแทนคาร์โล อันเชลติที่จะอำลาทีมในปี 2024 ฟาบินโย คาร์เวนโย ย้ายไปอยู่ไลซิกด้วยสัญญายืมตัว 1 ฤดูกาล สเปอร์ได้ผู้รักษาประตูใหม่ ชื่อวิคาริโอ ย้ายมาจากเอมโปลีจากอิตาลี เจอเรียน ทิมเบอร์ ต้องการไปอยู่อาร์เซนอล ดีลนี้ใกล้จะบรรลุกับอาแจ็คในเร็วนี้ ถ้าชอบเพจนี้ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ